สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Yaya Sakura Chanel เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง แอบแม่ไปคาเฟ่แมวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าไม่ค่อยว่างเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะค่อยๆทยอยทำให้นะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยจะสายแล้วเนี่ย ฉันจะไปทำงานทันไหม นี่เด็กๆ แม่จะไปทำงานแล้วนะ อยู่บ้านก็ดูแลตัวเองกันดีดีๆด้วยล่ะ บาสบอลดูแลมิวกี้ได้นะ โอเคครับ แม่ไปทำงานเลยครับ จ้า ที่ทำงานก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย แต่ฉันก็ต้องรีบไปนะ มีงานประมาณกี่โมงเนี่ย8:10นี่จะ8 โมงแล้ว โอ้ยฉันจะทันไหมล่ะเนี่ย ตายแล้วจอดรถ โอ้ยเดี๋ยวค่อยกลับมาจอดแล้วกัน เฮ้ย มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ขอโทษที่มาสายด้วยนะคะ ไปทำงานได้ เฮ้ยพี่ หนูอยากไปเที่ยวอ่ะ อยู่บ้านอ่ะ ก็ไม่มีอะไรทำเลยนอกจากดูทีวีเนี่ย เบื่อเบื่อ ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ หนูอยากไปเที่ยวบ้างอ่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะ แม่ก็ไม่อยู่บ้านอีก แถมเราจะไปไหนก็ไม่ได้นอกจากมินิมาร์ทกับไปกินราเมงอ่ะ ทำยังไงล่ะ พี่แต่หนูเห็นน่ะ เขาอ่ะมีคาเฟ่แมวเปิดใหม่ด้วยนะ หนูอยากไปมากอ่ะ จริงๆเขาก็เปิดตั้งนานแล้วแหละ แต่แม่เราอ่ะยังไม่ได้พาไปเลย จริงด้วย ฉันก็อยากไปนะ เธออยากไปไหมล่ะ อยากไปสิพี่ งั้นเราแอบไปไหม จะดีเหรอ แต่เธออยากไปนะ จริงด้วย งั้นไปกันดีกว่า โอเค พี่แต่เราไม่มีมอเตอร์ไซค์นะ โอ้ยทำไงดีอะ ขี่จักรยานไปก็ตั้งนานน่ะ ฉันคิดออกแล้วเราไปยืมมอเตอร์ไซค์ร้านคุณลุงขายซูชิกันไหม ดีเหมือนกัน โอเค ถึงแล้วพี่เนี่ยร้านคุณลุงก็ปิดเนี่ย เขาบอกว่าเปิด10 โมงจ้า เธอไม่รู้อะไรซะแล้ว อ้าวเหรอ หนูไม่รู้อ่ะ โอ๊ย ลืมบอกคุณลุงเลยอ่ะ เดี๋ยวบอกคุณลุงก่อน คุณลุงคะ หนูขอยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยนะคะ แค่ประมาณ5 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเอามาคืนค่ะ เฮ้ยหนู แล้วฉันจะไปส่งลูกค้ายังไงอะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ขอยืมหน่อยนะคะ นั้นฉันขับนะพี่เธอเป็นคนซ้อน โอเค ว่าแต่มอเตอร์ไซค์คุณลุงอะสีไม่เห็นสวยเลย งั้นเราไปเปลี่ยนกันไหม สีอะไรล่ะ แล้วแถมเธอมีเงินไหมล่ะ มี กี่บาท 30 โอ้ย เปลี่ยนสีตั้ง1,000เธอไม่มีอ่ะ ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน ทำไง ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ไปกันดีกว่า แล้วพี่รู้จักทางไหมอะ รู้สิ เลี้ยวซ้าย โอเค บอกดีๆนะ อย่าหลงเข้าป่านะ ฉันไม่เกี่ยวด้วยนะ โอ้ยไม่หลงหรอกนะ เลี้ยวซ้ายอีก มีรถไหมล่ะ เดี๋ยวฉันดูก่อน โหย ถ้าฉันไม่ดูนะ โดนชนแน่ๆ ขี่ไปเลย ไป ปีกปิ๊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 กอุ้ย รถหยุด รถหยุด พี่แน่ใจใช่ไหมว่ามาทางนี้ก็แน่ใจสิ แผนที่ก็มีให้ดูจะกลัวอะไร จริงด้วย ไฟเขียว ไฟเขียว ตรงไปเลยใช่ไหมเออ ไปทางไหนต่ออ่ะ ก็ตรงไปอีกสิ โอเค เลี้ยว โอเค โอ้โห ไปชนหลอดไฟเขาอีก ต้องจ่ายค่าเสียหายไหมน่ะไม่ต้องหรอก แค่เราก็หนีก็พอแล้ว ชีวิตจริงอย่าไปทำตามนะคะทุกคน เลี้ยวขวา โอเค โอ้ยรถก็อืดเนี่ยพี่ หนักพี่มากเลย โอ้ยอะไรฉันหนักแค่30หนูหนักแค่27โอ้ยไม่ต้องเถียงกันละ รีบไปกันดีกว่า ว้า เป็นอะไรอะมิวกี้ เมื่อกี้รถเกือบชนเลยนะ โอ้ก็มดมันกัดอะสิ คันจริงๆ ใกล้จะถึงแล้ว นี่ใช่ไหมเลี้ยวทางนี้ เหมือนเคยเห็นอยู่ ใช่แล้ว เสร็จแล้วก็ตรงไปเลยนะมิวกี้ โอเคโอ้ยกว่าอ้ายนี่เธอขับอะไรของเธอเนี่ย ฉันเกือบหัวทิ่มเลยรู้ไหม ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นคนขับ โอ้ย นั่นใช่ไหมอ่ะ ใช่แล้วก็จะถึงแล้วขี่เร็วๆหน่อยสิมิวกี้ ฉันอยากเห็นนะเนี่ย นี่เลี้ยวไปเลย จอดรถ อ้าวรถเกือบตกเลยแน่ จอด เรียบร้อยแล้ว เราไปคาเฟ่แมวกันดีกว่า ถึงแล้วนี่ไง โอ้ยว่าแต่มันมีอาหารไหมอะถ้ามีอาหารน่ะ ฉันไม่ได้เอาตังมานะเนี่ย ฉันมีตังอยู่แค่30 บาทเองนะ ไม่เป็นไร ฉันมีอยู่500เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองวิสายเปย์อะยังไง เธอจ่ายคืนด้วยนะ อ้าว เฮ้ยแมวเต็มเลย เอ้ยสวัสดีค่ะ คุณลูกค้า สวัสดีค่ะ มากี่ท่านคะสองคนไงคะอ๋อฉันเห็นสามเฮ้ย ใครอะไม่มีค่ะ ฉันแย่เล่น โอ้ยแมวเต็มเลยอะพี่จะไปเล่นกับคนตัวไหนก็ไปเลยนะ ฉันจะเล่นกับน้องแมวเหมือนกัน ใช่ หาตัว สีขาววันนี้ชื่ออะไรดี เออชื่อขาวนวลละกันนะ จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากซื้อหรอก ฉันแค่ตั้งไว้เฉยๆอะ อุ๊ยน่ารักจังเลยน้องขาวนวล มาวิ่งเล่นกับฉันไหมล่ะ เดี๋ยววิ่งเล่นไล่แปะนะเธอเป็น ช่วยฉันด้วยฉันโดนแมวไล่ อุ๊ย เตะแมวของทางร้านทำไมคะเนี่ย ขอโทษทีค่ะโดนแมวไล่ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เจ้าขาวนวลมานี่เลยนะ อึบ โอ้ย ว่าแต่ฉันจะเล่นกับตัวไหนดีเนี่ย มีตั้งหลายตัวดูสิ เลือกไม่ถูกเลยแต่ละตัวก็น่ารักหมดเลยเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้เหมือนปุยเมฆเลยอะ งั้นเล่นกับตัวนี้นี่แหละชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่าขาวดำแล้วกัน เฮ้ย เจ้าขาวดำอย่ากัดฉันนะ กัดเธอต้องจ่ายค่าเสียหายมาให้ฉัน20,000 บาท ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ทำประกันแหละ เฮ้ย ฉันขึ้นได้ไหมเนี่ย เจ้าขาวดำ แมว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  อะไรอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย แมวพูดได้ มโนไปเองแล้วแหละ โอ้ย พูดเองเออเองอีก 4 ชั่วโมงผ่านไป โอ้ย นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้มัน10 โมง อ๋อ ดูผิดนี่เอง บ่ายโมงนี่นา เฮ้ย วันนี้ทำงานซะเหนื่อยเลยนะเนี่ย นี่เธอฟ้ามานี่หน่อย อะไรคะ วันนี้อ่ะเลิกบ่ายโมงนะ บ่ายโมงครึ่ง เอ้ย เลิกตอนนี้เลยก็ได้ ทำไมอะคะ ก็พอดีอะท่านประธานไม่อยู่แล้วฉันน่ะก็ต้องดูแลทั้งหมดอะ แล้วฉันก็ต้องมีประชุมอีกประมาณบ่ายสองอะ ฉันก็เลยจะให้พนักงานทุกคนกลับก่อนอะ โอเคไหม โอเคค่ะ เย้ ไปแล้วนะคะ โอ้ยดีใจจังเลย วันนี้ได้กลับบ่ายโมง กลับบ้านไปหาเด็กๆดีกว่า วันนี้จะพาไปกินราเมงด้วยแหละ โอ้โอ้ รถฉันจะพังไหมเนี่ย ชื่ออ้ายเลยบ้าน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  เด็กๆแม่กลับมาแล้วเอลโออยู่ไหนกันน่ะ อยู่นี่ ไม่เห็นมีเลยเล่น ในห้องก็ไม่มี ห้องน้ำเหรอ ไม่มี อยู่นี่เหรอ เฮ้ย ไม่มี ห้องไหนอะ ห้องนี้หรือห้องนี้ เอ้า ไม่มี ไปไหนกันหมดล่ะ ตรงนี้ ก็ไม่มีนี่นะ แล้วจะไปไหนกันน่ะ หรือว่าอยู่สนามเด็กเล่น ไม่น่าใช่ เพราะว่า มิวกี้กับบาสบอลก็เล่นสนามเด็กเล่นทุกวันจนเบื่อแล้วมั้ง แถมมาบ่นให้เราฟังอีกว่าเบื่อไม่อยากไปแล้ว แสดงว่าไม่อยู่ หรือว่า คาเฟ่แมวต้องใช่แน่ๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้พาเจ้าสองแสบนั่นไปเลยนี่นา แถมบ่นกับเราอีกว่าอยากไป ต้องใช่แน่ๆเลย อยู่คาเฟ่แมวแน่ๆ ถึงละ มีรถไหมมีรถไหม นี่ไงรถมอเตอร์ไซค์ใครเนี่ย เฮ้ย นี่มันรถมอเตอร์ไซค์ของลุงขายซูชินี่นา ที่มิวกี้กับบาสบอลชอบยืมบ่อยๆ ใช่แน่ๆ ต้องใช่แน่ๆ ทำอะไรกันน่ะเด็กๆ เฮ้ยอาจื้ยมาได้ยังไงคะเนี่ยแม่ ทำไมแม่จะมาไม่ได้ล่ะ ก็วันนี้แม่เลิกงานบ่ายโมงไงล่ะ ฮะ ทำไมแม่ไม่บอกหนูอ่ะ ถ้าแม่บอกแม่จะรู้ได้ยังไงล่ะว่าพวกเธอแอบมาคาเฟ่แมวกันสองคนเนี่ย แม่จะบอกว่าทำไมไม่ชวนแม่ใช่ไหม แม่จะบอกว่า กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ฉันยังไม่ได้อนุญาตพวกเธอเลย มาทำไมเนี่ยอ๋อก็หนูอยากมานี่นะ มาเลยมาเลย เฮ้ยแมวคุณลูกค้าแมวคุณแม่ค้าค่ะโอ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวนี้ วันนี้อุตส่าห์ใจดีๆ ว่าจะพาไปกินราเมงสักหน่อย ไม่พาไปแล้วกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วมอเตอร์ไซค์คุณลุงล่ะ ไม่ต้องปล่อยไว้นี่แหละ มานี่ขึ้นรถเดี๋ยวนี้ เฮ้ยแม่รอผมด้วย ขึ้นช้าเอง เดี๋ยวแม่ให้วิ่งกลับบ้านเลยนะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่บาสบอล เฮ้ยมิวกี้ลงมาด้วยกันสิ ไม่มีทางหรอก เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ตอนหลังแอบพูดลิ้นพันกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวช่วงนี้ทยอยทำคลิปให้นะทุกคน